มาแล้วครับแสงแต่เช้านะฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้ปรบมือต้อนรับเจ๊แหม่มก่อนครับ
สวัสดีครับน้องนุ้ยสวัสดีพี่ปอ
สวัสดีเจ๊แหม่มครับจาก
สวัสดีครับเจ๊หม่ำครับ
Green Channel ด้วยฮะเจ๊
สวัสดีทางกรีนชาแนลสวัสดีคุณผู้ฟังแฉแต่เช้าครับ
ไม่ เจ๊ขอถามคำเดียวนะ
ว่า
เจ๊ว่ารูปนัทศักดาทรใช่ไหม
คือรูปเนี้ยที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ย เราว่าอันนี้เหมือนใช่
ใช่ใช่ใช่อัน
อันนี้ใช่นัทป่ะ
อันนี้คือนัทอัน
นี้ใช่อัน
อันนี้นัท
นี้คือนัท
นี้ใช่
อันนี้
แต่ว่าถ้าในหนังสือ
นัท ถ้าในหนังสือ
นี่คือนุ้ย search มาเพื่อจะหาความเปรียบเทียบเจ๊นึกออกไหมฮะนุ้ยจะดูราวนมเขาว่าเป็นยังไงบ้าง คือแต่เอา
ไม่เธอต้องดูใต้รักแร้ว่าเขามีช่องสอดถุงนมเข้าไปหรือเปล่า
คือโปรดิวเซอร์เนี่ยโปรดิวเซอร์เราพี่เล็กสุนัขนะฮะหรือว่าเล็กหมาเนี่ยเขาวิเคราะห์แล้ว
พี่ว่าไม่ได้แต่เล็กหมานุ้ยก็หมาเหมือนกัน
ว่า เขาวิเคราะห์แล้วว่าจมูกใช่ตาใช่ปากใช่แต่หูไม่ใช่
โนลาโน ทำไมหูต้องตกเหมือนเล็กเหรอจ๊ะ พี่ปอ คุยบ้างเซ่
เจ๊สองคนคุยก็ไม่เหลือที่ให้ผมแล้วผมจะนั่งอยู่เฉย
ไม่ใช่เมื่อกี้นุ้ยก็เลยบอกว่า search คำว่านัทศักดาทรไปใน Google พี่หมูเขาก็เลยบอกว่านุ้ย search คำว่าหลุดอีกคำหนึ่งปรากฏว่าคุณพระคุณเจ้าน้องนี่ขนลุกสู้สู้เสียวสันหลังน้องนี่วาบมาก
เจออะไร
เจ๊แหม่มน้องเจอรูปนี้
ไหน
นี่ไง กล้องครับกล้องเข้าอะเป็นรูปเจ๊
แม่ เอาออกจาก มาน่าเกลียดมากเลยใครอะไม่ใช่ฉันแล้ว นะ
เจ๊ใครอะครับ
ไม่รู้ใครฉันไม่รู้มันหลุดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
อ่ะเราไม่ต้องเปรียบเทียบนัทศักดาทรแล้วเปรียบเทียบเจ๊กับปัจจุบันดีกว่าอดีตกับปัจจุบันเนี่ยเจ๊ดีกว่า
น่าเกลียดแหมฉันก็ได้ดีเพราะว่าเข็มแล้วก็มีดหมออย่างที่ฉันบอกนี่
ไม่เจ๊ไอ้รูปนี้คือเจ๊ก่อนเจ๊ทำใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ทำตอนนี้สวยขึ้นเยอะนะ
สวยมากด้วย
สวยสวย
ไม่ได้สวย
โอ้
บ้าไปมั้ย
ไอ้เนี่ยเจ๊ไอ้เอา
ฉันไม่ต้องไปทำเกาหลีนะจ๊ะ
กลับมาเรื่องของนัทเจ๊วิเคราะห์เป็นช็อตๆเลยว่าทำไมตรงไหนใช่ตรงไหนมันไม่ใช่
ไม่ใช่ คือเมื่อกี้เนี่ยคือเรารู้สึกว่าถ้าสมมติดูแวบแรกเนี่ย
อ่า
ถ้าใช่มันจะบอกว่าใช่เลยอ่ะ
นั่นไง
คือนึกออกว่าถ้าสงสัยแปลว่าไม่ใช่
มันเป็น gay instinct เหรอหรือว่ามันยังไง
ไม่พี่ปอนึกออกว่าถ้าสมมติว่า พี่ปอหมายถึงใครคะ
เจ๊อะไร
ว่าฉันเป็นชะนีอย่ามา ไม่ก็เราจะบอกว่ามันเหมือนสมมุติว่าเกิดมีรูปพี่ปอหลุดขึ้นมารูปหนึ่งเนี้ยแล้วดูว่าวิอันเนี้ยเป็นพี่ปอเราจะบอกว่าพี่ปอเลยอ่ะ
เอางี้ดีกว่านอกจาก instinct ของเจ๊แล้วเนี่ยเอามาวิเคราะห์ให้มันมีเหตุมีผลหน่อยว่าตรงไหนมันใช่ตรงไหนไม่ใช่คนมันจะได้เลิกพูดสักทีกับคนคนนี้กับคุณนัทเนี่ย
เราว่าหนึ่งคือจมูกเนี่ยไม่ใช่
น้องว่าหัวนมในคลิปดูดำไป
อีนุ้ยเขาอาจจะผ่านการดูดมาช่วงหลังก็ได้
แรงอ่ะ ว่าเดี๋ยวนี้เขามีเพ้นหัวนมแล้วจ้า
เจ๊ทำยัง
ไม่ทำไม่กล้าทำ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเจ๊โชว์หัวนมเจ๊
เอายังนะ
ไม่มี ไม่มีเจ๊ถ้าโชว์ตอนนี้เจ๊ก็มีแปะเป็นรูปดาวอยู่
อ้า
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เจ๊มีงานแถลงข่าวพ็อกเก็ตบุ๊กซึ่งก็กลัวเหมือนกัน
ว อ๋อ อ่ะ
เพราะเนื่องจากว่าเจ๊ก็กลัวว่าวันนี้นักข่าวเยอะก็กลัวนมจะหลุด
เจ๊ลองเล่าที่มาที่ไปแล้วก็
เดี๋ยวก่อนให้เจวิเคราะห์นัดก่อน
โอเค
คือหนึ่งคือจมูกไม่ใช่สองคือรูปปากก็ไม่ใช่
อืม
คือลักษณะโครงหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่เห็นป่ะถ้าน้องเป็นน้องที่อยู่ในรูปที่เป็นรูปหลุดเนี่ยเราว่าน้องหน้าเขาเรียวมากแต่ว่า
อืม
ครับ
น้อง Nat หน้าเขาจะแบบว่าเหมือนออกอูมนิดนึงด้านข้างอ่ะ
อ๋อใช่
อืม
คือมันยังไงมันก็ไม่โอเคถามว่ามันอาจจะเวลาผ่านไปมันอาจจะเปลี่ยนได้แต่ว่าเปลี่ยนยังไงดูโครงหน้ามันก็ไม่ใช่อ่ะ
แต่เท่าที่ดูคนในรูปก็โอเคอยู่นะฮะ
เออจริง พอเจ๊พูดเนี่ยรูปปากก็ไม่ใช่นะ
ถูกรูปปากลองดูช่วงรอยต่อระหว่างใต้จมูกกับ
ไอ้คนนี้หลอกกว่าอีกนะ
ริมฝีปากบน
คนนี้หลอกกว่านะ
ใช่น้องคนนี้หล่อกว่านะ
เออเออ
ก็คือจะแจ้งไปเลยนะครับใครที่อยู่ในรูปและรู้ตัวอยู่ตอนนี้ติดต่อเข้ามานะฮะ
<laughs> เจ๊มีทุนการศึกษา